สนุกมากทุกคน แล้วใดๆคือเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ น่าจะเป็นน้องไม่รู้ว่าเก๋ไก่หรือน้องกาแล็กซี่หรือเปล่า ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ น้องเขาก็ตะโกนขึ้นไปบนเวทีอะทุกคน ธนดลความที่เรียกพี่ FC ว่าเมียน้อยเมียทั้งหลาย เมียน้อยมั่งอะไรมั่งไง น้องเก๋ไก่ก็บอกว่าเขาเป็นได้แค่เมีย คอนเดี่ยวเท่านั้นแหละ คอนคู่เป็นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขินจ้า เขินทำไมก่อน คอนคู่เขาเป็นไม่ได้เป็นได้แค่คอนเดียว เป็นเมียได้แค่คอนเดียว เอ็นดู เอ็นดูคนเขินน่ะ เขินทำไม คอนคู่มันเป็นอะไร คอนคู่คุณก็มากับเพื่อนไม่ใช่หรอ หือ ทำไมคุณไม่บอกว่าก็เป็นได้ทั้งคอนคู่คอนเดียวนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่เถียง เขินเฉย เขินทำไมจ๊ะ เขินทำไมก่อนพ่อคุณ เนาะเก็บทรง ให้อยู่หน่อยสิ เก็บทรงไม่อยู่แล้ว เอ็นดูทุกคนเขินเขา
รวมไปถึงหน้าจอด้วยแล้วกันนะฮะ
ดีไหม ให้สองเรา ดีบอให้หน้าฟ้าเปิดใจให้คนจริงใจฮักแท้จะงาม และคนนี้ยังไม่เป็นแต่หักไม่เป็นแต่แฟนไม่แฟนแล้วบอกแอบแต่ไอ้บางเดี๋ยวแค่คู่บอก จบแฟนผู้งามรู้บางยังแดงอยากเป็นเด็กยิงเธอน้องที่อยากบอกกันไออยากขอเบานะ อยากเดินจูงมือคงแค่ไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดพอสีหอมเสาแรกบอกขาดเลยสักวัน สิว่าจังใดขึ้นได้สิขอเกี่ยวก้อยโคตรงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเราตายช่วยกันนะหลากคนนี้ยังมาเป็นตาหัก ว้าว โอ้ขึ้นลุกตึ๊ดตึ๊ด อยากเดินจูงมือคงแค่ไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดสิว่าสีหอมเสาแรกบอกขาดเลยสักวัน สิว่าจังใดขึ้นได้สิขอเกี่ยวก้อยโคตรงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตาย สิขอเกี่ยวแต่กับนางให้เฮาแข่งขันหากัน ตลอดไป สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงอู้ทำไมพากันสตาร์ทเร็วจังเลยวันนี้ชอบมากเลย
เฮ้ย ร้านนี้เขาแจก welcome drink หรือเปล่าเนี่ย
เขาแจกเบียร์แจกเหล้าไหมเนี่ย โอ้โหหมดเกือบกลมแล้วว่ะ กิน4 คนหรือกิน20 กว่าคนน่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นกิน สุดยอดมากนะทุกคนสุดยอดมากมาเที่ยวมาสนุกมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องสนุก
นะฮะ
ให้มันสุดขีดสนุกให้เต็มที่ กินให้เต็มที่
ยังไงฮะ
กินให้เต็มที่เมาให้เต็มที่สุดท้ายไปจบที่เป่าแอลกอฮอล์แล้วเสียค่า
<laughs>
ให้ตำรวจ
โอ้โห วันนั้นเล่นอยู่ที่อะไรนะ
ฉะเชิงเทรา
เจริญบาร์นะฮะโอ้โหโดนกันเพียบเลยนะฮะ
ไม่ใช่แค่ทุกคนโดนผมก็โดน
<laughs>
ป้ายแดงใส่มาเป็นปีแล้ว โดนไป1,000จ๋า เอาเมียเจ้าเมียเจ้านะบอกว่าเมียเจ้า
เดี๋ยวเหอะ ฮะ
กาแล็กซี่อย่าพูดมากนะ
เป็นผม
พอใจหลาย พอใจหลาย อะไรนะคะ บอกพี่ได้ไงพี่เอ้ยบอกพี่ได้ไงหนู แขกเขามาไม่หายเบิด ว่ากูไม่เมียแล้วนะ น้ำแข็งหมดครับโต๊ะนี้ครับนี่ เสิร์ฟเลยพี่เสิร์ฟไปเลยล่อกินเอาโลด FC เนี่ยสายเปย์ รักเอนะเอาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะเพื่ออะไรเนี่ย ฮักก็บอกเขา จะมาปากเพื่ออย่าง
อย่ามาฝากพวกเรานะพวกเราไม่ใช่ทางผ่านของใครนะ โอ้สุดเลยเหรอสุดเลยเหรอ
โอ้ยยุคไกลไปได้กับเบาแห้งเนาะ ว่าไงคะขา
เก๋ไก่นี่ เก๋ไก่นี่คำคมมันเยอะนะตอนอยู่โต๊ะแต่ว่าตอนส่งของหนูลืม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 
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะฝากไว้เก๋ไก่ฝากไว้ ผมมีอีกเสียงหนึ่งเหมือนกัน พี่ป๊อปขึ้นรถพี่ป๊อปบอกอยู่เมื่อวานว่าถ้าสองคนเนี้ยใส่เสื้อแดงมาวันเนี้ยเขาจะให้หอมแก้มแล้วเขาจะหอมแก้ม
พี่พูดเหรอ
พี่ป๊อปไม่ได้พูดแค่หอมแก้มพี่ป๊อปบอกว่าจะจูบปากด้วย
เฮ้ย
และไม่ได้แค่จูบปากกับหอมแก้มเขาจะจูบปากและแลกลิ้นด้วย
ทำได้ลงคนใจร้าย
ไม่ได้แค่จูบปากแล้วก็หอมแก้มและแลก
ฮะ พอแล้ว
ไม่ให้ไปต่อแล้วไปต่อนี่คือถอดผ้าแล้วนะ อะไรนะ ฮะ เอา ลิ้นเอาไว้ใช้อย่างอื่น ใช้เลียงอ่ะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถึงกับกระตุกเลยเหรอวะหัน
อะไรนะ